สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับในคลิปนี้เราจะไปฝึกอ่านคำสระอะเปลี่ยนรูปกันค่ะ ปกติแล้วคำที่มีสระอะ สระอะจะอยู่ด้านหลังพยัญชนะ คุณครูจะยกตัวอย่างเช่นคำว่า กะ ออกเสียงสะกดคำว่า กออะกะ แต่เมื่อไหร่ที่มีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศนั่นเองนะคะ ซึ่งตำแหน่งของไม้หันอากาศก็จะอยู่ด้านบนพยัญชนะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กัด ออกเสียงสะกดตามคุณครูนะคะ กออะดอ กัด และนอกจากนี้ คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำไปฝึกกันเลยค่ะ
รออะกอรัก กออะดอกัด มออะดอมัด พออะดอพัด จออะดอจัด ตออะดอตัด วออะดอวัด หออะดอหัด ผออะดอผัด ฟออะงอฟัง ตออะบอตับ คออะบอคับ ขออะบอขับ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนสามารถฝึกอ่านคำที่มีสระอะเปลี่ยนรูปกันได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันบ้างว่าคำที่มีสองพยางค์และผสมคำด้วยสระอะเปลี่ยนรูป มีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนไปฝึกอ่านคำกันเลยค่ะ
วันนี้ แจกัน บันได ทางตัน ขันน้ำ ผุพัง กะละมัง ระฆัง ขับเรือ ข้าวผัด ที่ตัก ทักทาย นักเรียน พักผ่อน ดักแด้ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหม การฝึกอ่านคำที่มีสระอะเปลี่ยนรูปนะคะสำหรับในท้ายคลิปนี้ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลองฝึกทำทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ โดยที่ให้นักเรียนนำคำที่มีสระอะเปลี่ยนรูป มาเติมคำในประโยค ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ให้นักเรียนทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมว่าฝึกอ่านให้คล่อง แล้วเรามาเจอกันในบทเรียนต่อไปสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ